กฎแห่งกรรม เรื่อง กรรมฐานคืออะไร อุบายสงบใจได้ปัญญา กรรมฐานเป็นคำเรียกโดยรวมในหมวดของการปฏิบัติธรรมะประเภทหนึ่งในพระพุทธศาสนา หมวดกรรมฐานประกอบด้วยตัวกรรมฐานและโยคาวจร ตัวกรรมฐานคือสิ่งที่ถูกเพ่งถูกพิจารณาได้แก่อารมณ์ต่างๆ ส่วนโยคาวจร คือผู้เพ่งหรือผู้พิจารณาได้แก่สติสัมปชัญญะและความเพียร การฝึกกรรมฐานว่าโดยธรรมาธิฐานจึงหมายถึงการใช้สติสัมปชัญญะ พิจารณาอารมณ์ที่มากระทบอย่างระมัดระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น เพียรหมั่นระลึกถึงกุศลและรักษากุศลนั้นอยู่ไม่ให้เสื่อมไป ถ้าหากกล่าวถึงคำว่ากรรมฐานเราจะเข้าใจกันว่ากรรมฐาน ก็คือสมาธิหรือการนั่งหลับตาท่องคำซ้ำๆซึ่งเป็นการกระทำบางอย่าง ที่ต่างไปจากพฤติกรรมการให้ทานการรักษาศีล แต่สำหรับความหมายที่มีมาในพระบาลีตามในแห่งมูลฎีกาแสดงวินิจฉัยคำกรรมฐานไว้ว่าการงานที่เป็นเหตุแห่งการบรรลุคุณวิเศษชื่อว่ากรรมฐาน คำว่าเหตุแห่งการบรรลุคุณวิเศษนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะนั่งหลับตาภาวนาดังกล่าวนะ แต่มีองค์ประกอบและรายละเอียดอีกมากมาย ดังนั้นความหมายของกรรมฐานเท่าที่เราเข้าใจ จึงยังคลุมเครือและยังต่างจากความหมายที่แท้จริงอยู่มาก การสร้างความบริสุทธิ์แห่งจิตนี้ จำเป็นจะต้องมีสิ่งที่ไม่เป็นโทษให้จิตได้อิงอยู่อาศัยได้ สิ่งอิงที่ว่านี้มีสองลักษณะคืออาจเป็นไปได้ทั้งสิ่งที่อยู่ภายนอกระบบร่างกายและจิตใจ หรือสิ่งที่อยู่ภายในระบบร่างกายและระบบจิตใจก็ได้ สิ่งที่อยู่ภายนอกระบบร่างกายและจิตใจอาจเป็นส่วนที่สร้างขึ้นหรือมาจากภาวะแวดล้อมเช่น ดวงกสิณซากศพหรืออาหารที่รับประทานอยู่ทุกวัน ส่วนสิ่งที่มาจากภายในระบบร่างกายและระบบจิตใจก็คือ อิริยาบถต่างๆและความคิดเป็นต้น ทั้งหมดนี้สามารถนำมาเป็นองค์ประกอบในการฝึกอบรมจิตที่เรียกว่ากรรมฐานได้ การปฏิบัติกรรมฐาน เป็นการกระทำด้วยความตั้งใจหรือจงใจลักษณะหนึ่ง แต่เป็นไปในฝ่ายกุศลส่วนเดียว เพราะไม่ได้มีเหตุจูงใจจากความต้องการในกามคุณอารมณ์ การปฏิบัติกรรมฐานจึงไม่ขึ้นกับโลกธรรมและกามคุณดังกล่าว มีจุดมุ่งหมายพื้นฐานก็คือ การอบรมจิตใจให้สงบจากนิวรธรรม คือตัณหา ความคิดมุ่งร้าย ความเกียจคร้าน ความเร่าร้อนไม่สบายใจ และระแวงสงสัยเป็นต้น จิตที่สงบจากนิวรธรรมทั้งหลายจะเข้าถึงสภาวะแห่งปัญญาได้ไม่ยากนัก พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ และเป็นศาสนาแห่งความเพียร หรือวิริยะวาทะ ความเพียรในการปฏิบัตินี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อที่สำคัญ คือศรัทธาสี่ได้แก่ ความเชื่อในเรื่องกรรมหรือการกระทำ ความเชื่อในเรื่องผลของกรรม ความเชื่อในความเป็นเจ้าของกรรมที่ตนได้กระทำไว้ และความเชื่อในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น กรรมจึงเป็นคำสำคัญในคัมภีร์พระพุทธศาสนา ใช้อธิบายแนวคิดเกี่ยวกับโลกและชีวิตในเชิงพุทธะ มีความหมายสัมพันธ์กับคำว่ากุศล อกุศล บุญ บาป วาสนา บารมี การกระทำโดยทั่วไปมีสามลักษณะ โดยแบ่งตามช่องทางที่แสดงออกก็คือ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม มีทั้งส่วนที่เป็นกุศลและอกุศล ส่วนมากอาศัยอารมณ์ทั้งห้า และมีโลกธรรมแปดเป็นอารมณ์ และเป็นจุดจูงใจให้มีการกระทำที่เป็นกุศลหรืออกุศลอย่างเช่น บุคคลมีเจตนาคิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น เรียกว่าอกุศลมโนกรรม ส่วนอำนาจความโลภจึงแสดงพฤติกรรมของการแย่งชิง หรือไม่ก็หยิบฉวยไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เรียกว่าอกุศลกายกรรม เป็นต้น ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นซึ่งเป็นรูปธรรม จึงเป็นเหตุให้มีการกระทำต่างๆตามมา สรุปได้ว่า การฝึกกรรมฐานนั้นเป็นการกระทำกุศลกรรมชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะมโนกรรม ต่างจากกรรมโดยทั่วไป ตรงที่เป้าหมายการกระทำเป็นไปเพื่อความสิ้นภพสิ้นชาติและสิ้นทุกข์ ไม่ต้องไปเกิดในแหล่งกำเนิดใดๆอีก เนื่องจากจิตต้องอิงอาศัยอารมณ์ จึงเกิดขึ้นได้ และธรรมชาติของจิตมีความสัดส่ายไปตามอารมณ์นั้น ไม่อาจจะหยุดนิ่งเพื่อการพิจารณาแม้เพียงชั่วครู่ จึงจำเป็นต้องใช้อุบายบางอย่างเพื่อลดความสัดส่าย โดยหาสิ่งที่ไม่เป็นโทษให้กับจิตได้อิงอาศัยอยู่ อุบายที่ว่านี้ก็คือที่มาของกิจกรรมที่เรียกว่ากรรมฐาน อุบายดังกล่าวแยกออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งได้แก่ อุบายสงบใจ ถ้าจะพูดก็คืออาศัยวิธีการท่องถ้อยคำบางคำซ้ำๆกัน และบังคับตนเองในลักษณะการสร้างแนวคิดเกี่ยวกับคำนั้นๆ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแนวคิดความคิดหรือภาพพจน์ของคำนั้นๆ ล้วนเป็นองค์ประกอบของความสงบที่เรียกว่า สมถกรรมฐาน ประเภทที่สองเรียกว่าอุบายเรืองปัญญา อาศัยความรู้สึกตัวที่มีอยู่ รู้ถึงการสัมผัสทางทวารทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ รู้ถึงปรากฏการณ์ทางจิต ขณะที่ร่างกายมีการกระทำสิ่งเร้า เฝ้าติดตามการรับรู้นี้ด้วยความตั้งใจ เมื่อมีความตั้งใจอยู่ที่การรับกระทบความคิดต่างๆ ก็จะถูกตัดออกไปจนไม่สามารถสอดแทรกเข้ามาได้ ไม่เปิดโอกาสให้มีการก่อตัวของแนวคิด ภาพลักษณ์หรือความคิดใดๆตามมา เท่ากับเป็นการรู้เท่าทันกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยตรงในทันทีที่เกิดขึ้น จึงไม่เกิดการบิดผันไปใดๆ ทางด้านความคิดนี้คือ ส่วนของกิจกรรมที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เนื่องจากกรรมฐานเป็นกุศโลบายบางอย่าง ที่เกิดจากความตั้งใจสร้างแนวคิดขึ้น หรือไม่ก็เป็นการตั้งใจรับความรู้สึกโดยไม่ผ่านแนวคิด อารมณ์ที่จิตอิงอาศัยอยู่จึงไม่เหมือนอารมณ์โดยทั่วๆไป ที่รับรู้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน ภาพลักษณ์และความรู้สึกตัวเป็นผลมาจากความตั้งอกตั้งใจดังกล่าว และถูกจัดเป็นหมวดหมู่ของอารมณ์พิเศษ ที่มีหลักการและวิธีการรับรู้เป็นการเฉพาะ สำหรับกรรมฐานแต่ละประเภท เช่นแนวคิดของคำหรือภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นจากสมถกรรมฐาน สี่สิบ อย่าง หรือความรู้สึกตัวในนาม รูปจากวิปัสสนากรรมฐาน มีขันธ์อายตนะเป็นต้น อารมณ์พิเศษและวิธีการเฉพาะนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญหรือนึกคิดเอา จะทำตามความนิยมที่สืบต่อกันมาก็ทำได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องการความเข้าใจในเหตุปัจจัยและหลักการต่างๆ เพื่อให้เกิดผลตามที่ต้องการ ดังนั้นการเข้าหาครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความชำนิชำนาญในการใช้อุบายกรรมฐาน การรู้ถึงจริตอัธยาศัยผู้เรียน การอยู่ในสถานที่ที่ไม่พลุกพล่าน มีการเรียนการสอน และการปฏิบัติควบคู่กันไป และการอุทิศเวลาบางส่วนเพื่อศึกษาและปฏิบัติจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญ ในการเจริญกรรมฐานนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ